ใช่เราตัวเดียวก็บ่ดับเครื่องเพิ่น
ฮะ สวัสดีค่ะ
ครับครับ
โอ้
อ่ะมามาครับครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับลูกสวัสดีครับก่อน
สวัสดีแม่สวัสดีสวัสดีอาจารย์ครู
สวัสดีครับ
เออสวัสดีครับ
ป๊าดอันนี้บทตัวจริงเสียงจริง
เสียงกิ่งโซกิ่งเพิ่น
ป๊า ดมาแต่ใสลูก
เวลามาจะใส่ลูก
บักหลามาแต่โรงเรียนบ่
บ้านน้องโดด
มาจะโดนน้องโดนครับ
น้องโดน
โอ้บ้านน้องโดน ผู้ใดไปรับครับผม
ให้เวลาลูก
ที่พ่อ
ที่พ่อ
โอ้
พ่อที่พ่อลำไย
ที่พ่อลำไย
บ่มานั่งคุยกับ FC ได้บ่ลูกมานั่ง
มานั่งมานั่งพี่มานั่งพี่มานั่งพี่เด้อ
มานั่งนี่เร็ว
มามาพอดีไทยพอดีไทย
โอ้ยขวมมึงดูเลย แม่แม่เซ็ตปากให้กันนะ
เร็ว
ใช่
คุยน้ำแหน่สุด
ไม่อยาก
นั่นแน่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 
รอนั่น FC อยากรู้จักไหมลูก
นั่งพี่เร็ว
นี่บ่พี่น้องนะคะ สวัสดีนะคะ FC ทุกท่านนะคะ
เออ
สวัสดีคุณพ่อคุณแม่อีกครั้งหนึ่งเนาะคะเนาะสวัสดีค่ะ
ดีครับดีครับ
สวัสดีค่ะ น้องภูผาสวัสดีคร
สวัสดี
แล้วน้อังผู้พา
บ
สวัสดีแม่
สวัสดีก่อนลูกสวัสดี
ครับ
สวัสดีครับ
ครับยกมือดีๆครับ
โอ้น้องภูผาเรียนอยู่ไสลูก
ว่าเรียนที่ใส่ลูก
เล่นอยู่บ้านน้องโรน
โอ
น้องโดนครับ
้
เมื่อนน้ำ
โอ้อันนี้บ่น้องภูผาน่ะตัวจริง คือได้ยินข่าวว่าเคยบอกเลขเข้าเจ้าบ่ลูก ฮะ
บอกถือ
พี่อามบอกแม่
บอกถามมันบอกไหมบอกบอกไหมมาบอกเลข
หลายๆท่าน
ฮะ
ถือบอก
มีหลายๆท่านนะครับ
คือสามเจ็ด
ให้มาติดตามตัวเลข
ฮะ
คือสามเจ็ดมันแพง
แนวทางตัวเลขโชคลาภ กับน้องภูผานะครับ
อิหยังก็
สามเจ็ด
เพราะว่าที่ผ่านมาน้องบอกสามตัว
โอ้สามเจ็ด งวดใดสามเจ็ด
ตอนนี้นะครับ
งวดใดลูก
สี่สามเจ็ดบอก
โอ
เวลางวดใด้ลูก
บ่แม่นงวดนี้บ่ฮะ
แจ๊กเดี๋ยว
วันนี้เหรอ
ฮะ
งวดนี้แล้ว
บอกแล้วอิหยังแม่ถามดูแม่อิหยังก็ลูก บักลาสิบอก FC บ่ลูกบ่
ครับแม่ลูก
อืมพยักหน้าได้อพี่น้อง
เห็นหน้าตามือนี้ละสวัสดีครับน้องภูผา
สวัสดีครับก่อนลูกว่างก่อนสวัสดีอันนี้ว่างไว้ก่อนนี่สวัสดีครับก่อนนี่
เออสวัสดีสวัสดีสวัสดีครับวันนกมืออีเร็ว
สวัสดีครับ
เที่ยวกันไม่เลี้ยวกันนะ
อ่าสวัสดีครับ
เออเนี่ยนกมือเกิน
อาผู้ใดอยากเห็นหน้าเห็นตาน้องภูผานี่แหละครับ มาอยู่บ้านหรือเปล่าครับ ตอน
เดี๋ยวเบิ่งเดี๋ยวเบิ่งจ้องเดี๋ยวเบิ่งจ้อง
มาอยู่บ้านครับมันก็
ห้าจวน
อามเดี๋ยวเบิ่งจ้องเพื่อนพูดเออ
ตอนนั้นไปเรียนอยู่ไสครับ
อะไรอยู่นี่
เรียนจวนบุญ
น้องบัวโดนอืมไปอยู่กับยายบ่ครับ
ครับไม่ลูก
อืมนี่ครับหน้าตาน้องภูผา
ครับ นางลงจะโยนแห้งสิถือคนได้เลย
น้องภูผารูปหล่อแท้
เออ
นางลงลูก
นี่
ยืนยืนยืนตรงให้เพื่อนทาย
บอก
ครับ
น้ำ
อ่ะ
มันมันสิถือคนมัน
แน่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 
ก็บ่อันนั้น
สิถือคนลูก
แต่ว่าน้องเพิ่นเมื่อกี้ได้ยินแววๆ
บ่ทันละอันนั้น
อืม
เพิ่ง
ขนตาขน
เพิ่งบอก
พอออกมา
ไปอันนั้น
ตา
มันบ่
อยู่บ่ครับ
พอออกมา
ฮะ
มื้อเช้านี่นั่งนั่งมื้อเช้านี่บ่อยากไป
ที่ว่าไปสวดเห็นไหมได้สวดบ่เมื่อคืนนี่
ว่าสวดองค์ขึ้นเนี่ย
ได้สวดบ่เมื่อคืนนี่
ว่าได้สวดไหวมนต์วัด
บ่อยากไปอยู่บ้านน้องโดน
ฮะ
มันสิถือคน
อยากมาอยู่ที่
ตรวจไปมึง
มาอยู่มันก็คิว
ฮะ
ว่าไหวมนต์บนไหวพระวงขึ้นบ่
โอ้ไหวมนต์น่ะบ่ครับ
ไหวมนต์
ไปไปผักแสง
ฮะ
ไหวว่าไหวพระวงขึ้นเนี่ยนอน
ไปพระ
ไม่ได้ไหวมันขึ้น
ไม่ได้ไหว
บ่มีพระ
พระนี่
อืม
ไว้อะไรจังไหน
อืม
สวดคาถาอยู่บ่ค่ะ
อ๋อ
ลูก
เวลาตัวคาถาบ่มัน
ลาสวดคาถาบ่
อยากฟังอ่ะบทสวดคาถาแห้งๆกันอยากฟังอยากฟังน้องภูผาสวดจั่งใด
ท่านมาสวด
ยังบ่ได้
ฮะยังบ่
บ่มีพระ
สวด
ได้สวด ยังบ่มีพระ
บ่ได้สวด
อืม
ยังบ่สวดบ่แม่นพระ
ยังบ่สวด
ครับ
<laughs> นะคะ FC น้องภูผา
มื้อแรงมื้อแรงจังนั้นจุดธูปสวดพระประกาศเอาไว้ใส่ไปหาข้อของพ่อแล้วหาขาดเบิด
ค่ะ
อ่ะ
บ่บายดิ
ต้องเจอหน้าตาน้องภูผานะครับ
ห้วยเฮงมันอยู่หันพระนี่หลายเนาะมันเอาลง
เพิ่นเกิดมาอยู่บ้านกับตายายเด้อบ่ครับ
แม่น
เพิ่งไปรับม่านบ่จ้ะ
อืมเพิ่นจะมาอยู่พีเนาะ
ไปรับมาหมู่บ้านเนี่ย
ของเอามา
โอ
ไปโรงเรียน
เอา
้
เช้าไปส่งมื้อเช้าเอามานอน
มานอนเมื่อคืนนี่ เมื่อคืนฝันมาแต่หำ
ใส่น้องภูผาเอ็ด
เพื่อน
มานอนนี่
หยังลูกให้เบิ่งน้ำแน่น่ะเอ็ดหยังบักหลาเฮ็
ฝัน เวลา
น้องคุณตาถามว่า
ดหยัง
ท่านไว้ฟันบ่
ฮะ
เอ้าบ่ได้ฝันบ่
อืม
เวลาได้ไปวันนี้
มีบัวขั้นบ่มา
ฮะ
มีบัว
แม่บัวแม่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 พูดคนตาย
ยายบัวยังบ่มา อืมเป็นยาย
ยายบัวหมายถึง
แม่
บ่ครับ
เป็น
ยายคน
บัวครับ
ยาย
ที่เสีย
บัวมา
ครับ
ไปแล้วนะคะ FC
เป็นป่าบ่แม่นเป็นได้
อืม อ๋อเป็นป้า อืมเป็นป้าเป็นป้า เป็นป้าน้องภูผา
อือฮึ
ให้เพิ่นเล่าให้ฟังเด้อพี่น้องเด็กหน่อยเนาะแต่ว่าเพิ่นก็รู้จักนะว่า
อืมเล็กน้อย
ผู้ใดมาบอกเลขบักหลาบ่อยๆนั่นลูก
เออ ผู้ใดมาบอก
ใครมาบอกลูกบักหลาบอกหมู่ถูกไหมได้มาบอกว่า
บัว
แม่บัวบ่
อืม
อ๋อยายบัวนี่บักหลาเคยเห็นแต่น้อยบ่ลูก
หน่วยเฮ็ดเป็นหุ่นไทยในโทรศัพท์
ฮะ อืม
เพิ่นนี่ปรากฏตัวมาเลยบ่
แม่น
เออเป็นหุ่นก็ยังผีอันนั้นบ่นรอดอันนะเรียนนั้น
ปรากฏตัวแสดงว่าเพิ่นคิดฮอดหลานชายเพิ่นแล้ว
โอ้ยเมื่ออากาศเราคน
อย่าโยนสิตำเพิ่นนั่น
เออโยนลูกหล่ะ
หัวลุกยามยามโอ้ย
อย่าโยนมันสิตำเพิ่นเด้อลูกนะ
นะภูผาบักหลาอันยายยายบัวนี่เพิ่นมาเคยมาบอกบักหลาติลูก
อืม
ฮะ เพิ่นมาจังใดเพิ่นมาเล่นนำบ่เฮ้จังใดยายน่ะ
เพิ่นมาเพิ่นมาแบบใดลูก เพิ่นมาบ่
บัวมันขึ้นมาเอ้ย
โอ้เพิ่นบ่
บ่
ตะกี้บอกอยู่วางสิบอกเพิ่นตะกี้บอกอยู่วาง
ได้มาดนแล้วบ่ลูก อ๋อแต่ก่อนเพิ่นมาอยู่ติ
มาอยู่บ่ลูกแต่ก่อน
บ่มาหันมาเห็นหน้าเพิ่นดู
บ่ได้เห็นหน้าเพิ่น้
โอ เพิ่นหมายความว่างวดนี้เด้พี่น้องยังบ่ทันได้เห็นหน้า
บ่ทันได้เห็น เออเห็น
อีหยังคือได้ยิน3773ว่าหั่น
เออ ผู้ใดมาบอกครับน้องภูผา
อือฮึ
ว่าได้ได้ตัวใดว่าหันบอกเพิ่นตัวใด
อืม
สามหก
สามเท่าใดก็ครับ
ตามหยังลูก
สามเจ็ด
สามเจ็ด
37เด้อพี่น้องเด้ออย่าถามดูหลาย
อ๋อ ครับ
บ่ตามหยังเด้
แม่นครับเพิ่นบ่ให้ถาม
อ่า ย้านเลขบ่อันนั้นเนาะ
ครับ
เล่นโทรศัพท์
ได้ยินชัดอยู่บ่แม่ น้องภูผาบอกตัวใดเมื่อกี้
สามหกใช่ไหม
ก็สามตัวนะครับ
หึ
สามตัวน่ะลูก
สามหกเก้า
เออ
ฮะ
สามหกเก้า
หกสองสอง
สามหกเก้า
ตัวใดก็ลูก
ตัวใดก็ลูก
โต
สามหกเก้าเพิ่นเอามาให้ถามดูเพิ่นว่า
อืมอืม
มันข่าวก่อน
ถามเพิ่น ฮะ
ฮะ
เบิ่งข่าวก่อน
เบิ่งข่าว อืม
โอ้นักข่าวได้นี่
อืม
เอามาตามข่าวเบิ่งว่าน้องภูผาฝันเห็นยายหรือยัง
นี่ล่ะหน้าตานี่ล่ะหน้าตาภูผา
ครับผมเคยเห็นหน้าตานี่แหละ
ลานยายมาบอกว่าลูกสามตัวนี่
ครับบ่ลูกบ่
อันนี้บ่แม่นวิโอ
อ่าเพิ่นกำลังเล่นโทรศัพท์อยู่พี่น้อง
เรียนโทร
น้องภูผาเขียนอะไรเขียนลงเอ่อดินให้แน่ครับ เนี่ย
เขียนเลขเป็นบ่
เขียนเรียกเป็นอยู่บ่ครับ
บ่
อืมมันเขียนยังบ่เป็นนะครับน้องภูผายังเขียนบ่เป็น
อ๋อมันยังหน่อยอยู่นะคะ FC น้องยังเด็กอยู่
แม่จำได้บ่เมื่อกี้เพิ่นบอกตัวใด
แม่ได้ยินตัวใดแม่
คือว่าสามเจ็ดคือว่าจั่งซี้นั่นแม่นบ่
บอสามโตวเมื่อกี้
โอ้
สามหกเก้า
สามหกเก้าสาม
สามเก้าสามหกมันบอก
เออ
เก้าสามหก
สามหกเก้า
ครับ
สามหกเก้า
สามหกเก้าอืมตัวสอง
แม่นอยู่บ่ลูก สามหกเก้าบ่ลูกนาน
โอเคบ่ลูก
น่ะ
ฮะโอเค
โอเค
เฮ็ดจังไหนโอเค
จั่งใดลูกโอเคเฮ็ดแบบใด
เอาเอาสู้สู้นิ้วให้เบิ่งไง
เฮ็ดแบบใดก็โอเคบ่แม่นเฮ็ดจั่งใดลูก
อ๋อ
โอ้
โอเคแล้วนะครับ น้องปกป้องนะครับ
โอ้ยบ่แม่นปกป้องได้ภูผา
ผู้ใดเข้ามานะครับ โอ้น้องภูผานะครับ น้องบอกแล้วนะครับเด้อ
หันมาทางนี้เนี่ยโอเคนั่นลูก
สามโต
ลุกลุกขึ้นแน่
สองโตนะครับ
ภูผา
หันลุกขึ้นให้เพิ่นหันใส่กล้องนั่น
ลุกขึ้นได้ไหมลูกลุกขึ้นนั่งเร็วๆ
เอา
นั่นนั่น
ลูกเร็วเบิ่งในกล้องไหม
เดี๋ยว FC เพิ่นจะ
ยังว่านั่น
อ่ะโอเคมาทางนี้เนี่ยเฮ็ดจังไดก็ลูก
โอน
ถูกเพิ่นได้นั่น
เพื่อเพิ่นโชคดีนะมันเดี๋ยวเพิ่นจะโอนเงินมาให้พวกตาพวกยายพาน้องภูผาไปซื้อขนมนะครับ
เขมรหนูเป็นที่โทรมาแล้วบ่
ฮะ
ดังเลยเด้ว่าเขมรแม่มันทั้งสี่หัวทางด้าน
บอกครับ
อ่าน้องภูผาเฮ็ดโอเค
มาเลย
ให้เบิ่งในลูกเฮ็ดจังไดครับหันมาทางนี้โอเคทำไง
เฮ็ดโอเคไหนลูกเป็นจั่งใดลูก
เอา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 
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวหนึ่งสองสามถ่ายรูปก่อน
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งครับ เอาโอเคไปก่อนเด้อเดี๋ยวถ่ายรูปก่อนเด้อ
โอ้
โอเค
โอเฮ็ดแบบนี้บ่โอเค
ถ้าโอเคเนี่ยแมนเลยแมนบ่ครั้บ
โอ
เอาไม่กันมาครับ โอเคไหมก่อนนะ
เลขหยังเลขหยังก็บอกใหม่แน่ลูก
อันนิ่งๆก่อนครับ
สามเก้า
สามหกเก้า
จะบอกรู้หลายมา
โอ้ยอย่าถามดูหลาย
นั่น
เอออย่าถาม
สามหกเก้า
พอแล้วอย่าถาม
อย่าถามดู
อ่ะเท่านี้ละพี่น้องเท่านี้ละนะคะ
เพิ่นบ่ให้ถาม
บลบ
สามหก
เพิ่นบ่ให้ถามดู
รบกวนครับ
เก้านะคะโอ
แมนครับ
มือมือไม่
เคนะคะท่านผู้ชม
ปกติปกติพวก FC นะครับ
มือมือมือนี่วันที่อะไรมือนี่
วันนี้วัน
ที่
ที่ยี่สิบสาม
ที่ยี่สิบสาม
วันที่ยี่สิบแปดเขามา
อ่ะสรุปนะคะตัวเลขของน้องภูผานะคะ
ครับค่อยมามาเอาอีก
วันที่ยี่สิบแปด
ได้ยินแบบ
ทีครับ
ยี่สิบแปดต้องเขามา
ชัดๆ เนาะ
ครับ
แม่ได้ยินตัวใด
แต่ว่ามาอยู่บ้านเนาะครับเนาะ
แม่ได้ยินตัวใดบ้างคะ
นะครับปิดเสียงเพลงก่อนแป๊บหนึ่ง
สามหกเก้านะคะ FC
ปิดปิดเสียงเพลงแป๊บหนึ่ง
คอยช่วง
น้องภูผาอยากได้เงินซื้อขนมอยู่บ่ลูก
อย่าเพิ่งเปิดลูกอย่าเพิ่งเปิดเด้อ
อย่าฟ้าวเปิดนะลูก
ต้องคู่ออกให้ผู้ละร้อยผู้ละร้อย
อย่าฟ้าวเปิดนะ
อ่ะ
เปิดอ่ะน้องก็อยากเบิ่งอะถามคุณยายนี่ล่ะสักก่อนนะคะ FC
ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเอาสมุด
คุณยายได้ยิน
บ่ทัน
ปากกามา
ตัวใดก็ค่ะเมื่อกี้
จากเลย เพราะกระเทียนบอก
กำลังสิบอกเลย
คุณตา คุณตาได้ยินตัวใด
มันก็สิสามเจ็ดตัวก็เท่านั้นน่ะเนาะจ้ะ
สามหกเก้าสามตัว
สามเจ็ด
เออ
สองตัวบันนี้สามตัวแม่
สามหกเก้าคนนั้น
อ่ะ คุณแม่ก็ได้ยินสามหกเก้านะคะ FC สรุปตัวเลขนะคะ
มือไม่ยังเขามาพูดมาวันที่ยี่สิบแปดยังเขา
สามเจ็ดแล้วก็สามหกเก้าบักลาบอกเธอเดียวแล้วเลยแมันบอ
ให้มันจุดถูกเขาก่อน
เนาะ
อืมอืม
โอ้มีจุดถูกพร้อมบ่
แม่นจุดธูปจุดเทียนเพิ่น
ไว้มือแรงมันก็จุด
อ๋อโค้งสุดท้ายแมันบ่
แม่น
อ๋อเพิ่นจะต้องไปบอกเจ้าที่เจ้าฐานอีกแมันบ่นี่ปาดอันยังจุดธูปอีกอยู่บ่ลูก
เพราะว่า
ต้องจุดธูปอีกบ่ฮะ
ดูดู
จุดอยู่
จุดอยู่ได้พี่น้อง
มือมือไรวันพระ
บักลาที่จุดเมื่อใดลูก จากบักลาใกล้ๆเลขออกบอก FC นะเด้อ
ครับแม่ลูก
บักลาสิกินขนมหยังเนาะ
ครับแม่ครับแม่
กินเอาหนุ่มขาไก่
ขนม
ขนม
อ๋อขาไก่มันเป็นแบบใดขาไก่
ขาไก่ KFC บ่ ฮะ
เป็นจะไดขาไก่
ยายหยวน
ขนมขาไก่
สิ
ขนม
อ่า
ยายหยวนได้มันถือปาก
ขาไก่ พาไปเบิ่งนี่ได้ขนมขาไก่บ่เคยเห็นจักเทื่อ
อยู่ไสอยู่ร้านยายแดงบ่
นั่นยายแดงนั่น
ร้านยาย
โอ
ยายแดง
แดง
้
อยู่ร้านยายแดงบ่
ครับแม่ลูก
ไปน้ำลุงตอนนี้บ่
โอ้
ไปกับลุงบุญธรรมบ่
ไปบ่ ไปบ่ลูก
ไปยัง
ไปซื้อขนม
ไปเอาขาไก่นี่เด้
ไปหายายแดงไปหายายแดง
ไปหายายแดงไปอยู่บ่
คือกันนี้ก็
ไป
ไปบ่
ยายแดง
โอ้ยไป
ไปอยู่เนาะ
ไปซื้อซื้อกันได้กับยายแดง
ไปไปไป
อืม
ซื้อขาไก่บ่ลูก อ่ะโอเค โอเคเท่านี้ละพี่น้องนะคะสำหรับตัวเลขนะคะสำหรับตัวเลขนะคะเจ็ดสามเจ็ดสามกับสามโตว
เพิ่นเพิ่นบอกที่แรกน่ะคือสามเจ็ด
อ่า
บอกครั้งที่สองน่ะสามหกเก้า
อืม
เนาะถ้าจำบ่ผิดได้เนี่ย
หกหกขึ้นก่อนบ่แม่นติ
สามหกเก้า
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 สามหก
ครั้งแรกน่ะสามเจ็ดเพิ่นบ่ได้บอกเจ็ดสาม
บ่
แมนสามเจ็ดบัดนี้ก็มันจังมาสามหกเก้า
เจ๊ตังกลับ เจ๊ตังกลับให้ FC ตัวนี่
อ่า
สามเจ็ดสามหกเก้า
แมนสามตัวน่ะสามหกเก้าเพิ่นบอกแบบ
แม่นอยู่บ่น้องภูผา
โอเคอยู่บอกครับ
แม่นบ่ เอาเว้าไม่ชัดๆก็ดูเสื้อสุดท้าย
เอาว่านะครับ
อย่าหายเจ๊ตังลูก เอาเทือสุดท้าย
มันจะว่า
ลูกบอกเทือสุดท้าย
บอกอีกไปดู ตัวยังก็ลูก
เขาจะว่าสอเลย
สามเจ็ด
สาม
สามเจ็ด
สามเจ็ดสามโตได้ลูก
สามตัวตัวไหนลูก
มันสิลายอย่าบอกดูหลาย
เอ
นั่นคือหลายอย่าบอกรู้หลาย
อถึกหายแล้วว่ะนี่
ครับ ครับ
เจ๊ตังยานถึก FC หายงานนี่ละ
ถามดูได้ถามดู
ครับ
อ่ะโอเคนะคะ FC
ไปจดตัวเลขให้นะครับ
ครับผม
ถามดูสิ
ผู้ใดยังไม่เคยเห็นหน้าตาน้องภูผานะครับก็ได้เห็นแล้วเด้อมื้อนี้
อันเรียกกันเรียกอยู่นี่ก็
สำหรับคลิปนี้นะคะ
เรียกอยู่นี่ก็หกสาม
บ่
อันคนตายอยู่นี่
คนตาย
โอ้บ้านเฮาบ่
นี่นี่นี่อันนั้น
นี่บ่แล้วงานบางหมู่บ้าน
เมื่อวานนี่ถวายมือเช้านี่ถวาย
เอาสั้นบ่ โอ้
นี่บอกครับ เพิ่นอืมอายุเพิ่นเท่าใด
นี่ มันใกล้
เท่าไหร่
อายุเพิ่นเจ็ดสิบหก
บ่มันเข้าความพันอันหลานเพิ่น
เจ็ดสิบหก
นี่ค่ะ
อืม อ่ะตัวอ๋อเหม็นปากการ้านว่านั่นเห็นบ่น้อง
ปิดไว้อะ
อืม
ว่าเหม็นปากกา
เนี่ยเขียนผิดเด็กโอ้ย
อย่าไปเขียนใกล้น้องภูผาน้องภูผาเหม็น
เดี๋ยวเดี๋ยวครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะขยับให้
มานั่งพี่
เดี๋ยวแป๊บนึง
นั่นหนูลูกที่ตามทาง
เนาะลูกแม่นอยู่บ่ลูกยับออกมาเนาะลูกเนาะอ่ะขอบคุณ FC นะคะและขอบคุณน้องภูผานะคะที่แบ่งปันแนวทางนะคะ
สวัสดีครับก่อนลูก
ครับ
สามเจ็ดนะคะ แล้วก็สามหกเก้านะคะ น้องบอกแล้วนะคะอ่ะขอบคุณทุกท่านทุกไลค์ทุกแชร์นะคะ ขอให้โชคดีในงวดวันที่หนึ่งกรกฎาคมสองห้าหกแปดนะคะ
เอาหมวกออก
เขามาแล้วไลค์งวดติดนะแม่เนาะ
หลายงวดงวดนี้เสียบ่เขา
ใช้วิจารณญาณในการรับชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ
คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงแนวทางในการนำเสนอเท่านั้น ตัวเลขทุกตัวมีสิทธิ์เข้า และก็มีสิทธิ์หลุด การลงทุนมีความเสี่ยงร้อยเปอร์เซ็นต์เต็ม โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม.